สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่มาคาเฟ่ที่ bangsaray ครับ ไปชมบรรยากาศกันเลยครับ
ก่อนอื่นก็แวะหาอะไรทานก่อนครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับทุกคน ไปหาอะไรทานอร่อยๆกันครับ ไปเลย
ไอ้นี่เลย ลากกลับบ้านนอกเลย
ก็ดีนะ
อืม นี่ไงต้มยำกุ้ง ตรงเข้าไปข้างในไม่ได้บรรยากาศ ใช่ใช่ไหมเขาไม่ได้แล้วมันร้อน
ระหว่างที่รอกับข้าวก็จะพาทุกคนชมบรรยากาศรอบๆ ที่นี่ครับผม มีทั้งที่พักวิวสวยๆ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ กับข้าวมาแล้วครับทุกคน หน้าตาน่าทานมากเลย มาทานข้าวด้วยกันครับ ทานข้าวเสร็จแล้วค่อยไปชมกันต่อครับ
ครับหลังจากทานข้าวเสร็จแล้วก็ไปที่คาเฟ่กันต่อเลยครับ คาเฟ่ที่กลางทะเลเลยครับ ชมบรรยากาศกันเลยครับ สวยงามมากเลย ธรรมชาติที่สุด บรรยากาศรอบๆครับ อยู่ใกล้ๆครับ bangsaray มาง่ายๆเลยครับ ผมถ่ายรูปเยอะแยะ บรรยากาศภายในร้านนะครับ สวยงาม
อย่างแดงเท่าไหร่นะคะ 240 240
ครับหลังจากที่นั่งกินกาแฟชมวิวชิลๆมาสักพักหนึ่งแล้วก็จะได้ขอตัวลาท่านผู้ชม ไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่าน ที่รับชมมีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆ ฝากกดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับสัมมปิพาไปด้วยนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ